ตรีนะคะท่านอธิการบดีแล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันสุทธิณี ฉัตรยาลักษณ์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ เนื่องจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยมุ่งเน้นในการผลิตบัณฑิต แล้วก็ ตอบสนองต่อสังคม โดยเฉพาะการมุ่งเป้าไปที่การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะแล้วก็เรื่องของการส่งเสริมการเป็นผู้ประกอบการ เพราะฉะนั้นการออกแบบหลักสูตรเพื่อตอบสนองโครงการนี้จึงนำมาบูรณาการร่วมกันนะคะ จึงทำให้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยได้มีการสำรวจความต้องการของผู้เรียนนะคะ โดยมุ่งเน้นว่าทำอย่างไรที่การออกแบบเนี่ยจึงจะสามารถส่งผลต่อความถนัดแล้วก็ความยั่งยืนนะคะ จึงทำให้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยออกแบบหลักสูตรสำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมด 30 ท่าน แต่เนื่องจากมี 2 ท่านที่มีปัญหาด้านสุขภาพนะคะ 6 หลักสูตรที่ออกแบบโดยความต้องการของผู้เรียนเนี่ยก็จะมีหลักสูตรเรื่องของการทำอาหารกาแฟเบเกอรี่นะคะ ซึ่งหลักสูตรนี้ต้องบอกว่าเราได้ผู้ประกอบการหนึ่งท่านเป็นที่เรียบร้อยในการทำ ธุรกิจเกี่ยวข้องกับธุรกิจกาแฟเบเกอรี่นะคะ เราเพิ่มทักษะด้านภาษาอังกฤษสำหรับการทำงาน การสร้างธุรกิจจากการถ่ายภาพและตัดต่อวิดีโอนะคะ แล้วก็ศิลปะดิจิทัลนะคะ เนื่องจากว่า ผู้พิการส่วนหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยจะมีความถนัดในเชิงศิลปะค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเราเพิ่ม skill ในเรื่องของเทคนิคปัจจุบันให้เขาเนี่ยมันจะทำให้เขามีโอกาสมากขึ้นนะคะ ตลอดจนเราใช้โปรแกรมในการเขียนโค้ดนะคะ เป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่ให้กับผู้พิการ แล้วก็สุดท้าย คือทำยังไงให้ทุกคนสามารถหาตลาดออนไลน์ได้นะคะ ตลอด 1 ปีทำให้เราได้ผู้ประกอบการที่เป็นต้นแบบหนึ่งท่านนะคะ แล้วก็มีผู้ที่สามารถสร้างรายได้จากการเข้าร่วมโครงการนี้ทั้งงานประจำแล้วก็สามารถเป็นรายได้เสริมนะคะถึง 12 ท่าน แล้วก็ส่วนท่านที่เหลือก็คือเป็นผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้ร่วมงานของสถานประกอบการนะคะ ก็บรรลุตาม KPI ที่ได้ทำร่วมกับทาง โครงการนะคะ และสิ่งที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ทำเพิ่มจากโครงการคือ เราให้ความสำคัญกับ well-being ของผู้ร่วมโครงการทั้งหมด เพราะฉะนั้นผู้เข้าร่วมโครงการก็จะได้ รับการสนับสนุนทั้งในเชิงของความสะดวก แล้วก็การร่วมมือจากคณะทันตแพทย์ และก็คณะที่เกี่ยวข้องในการดูแลคุณภาพชีวิตของผู้ประกอบการตลอดการดำเนินงานโครงการขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณ